โอเคครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะครับผม นี่ดูครับ โห ตัวสูงโย่งเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M trial นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Gta san นะเดียมือถือเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่าในคลิปนี้นะครับผมก็คือเอ่อในเกม Gta san นะครับผมมันได้มีอ่าไอ้เจ้าผี Siren Head นะครับผมเออเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงผมจะพามาดูกันนะครับผมก็คืออ่าไอ้เจ้าผี Siren Head ตัวนี้ก็คือผมก็ลง mod มาแล้วแหละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อมันมาอยู่ใน Gta san แล้วนะครับผมมันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวเนาะโอเคครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะครับผมนี่ดูครับโหตัวสูงโย่งเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสีมันไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเลยวะเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นตอนที่ผมลง mod แน่เลยผมน่าจะลงผิดพลาดนะครับผมนะแต่ว่ามันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่โอเคโอ้ตัวยังสูงเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับผมไม่รู้มันจะทำร้ายเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> อ่าปั๊บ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 โอ้โหตัวเขาสูงเลย ยิงได้เปล่าเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเราบินไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับผมตีสามนะครับผมนี่หลอนมากโอ้ก็คือเฮ้ยเดี๋ยวหาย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 ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับอ๋อเดี๋ยว <laughs> ทำไมเจ็คแพดผมเหมือนหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวขอขอขออภัยด้วยนะผมน้ำมือหัวโอเคครับผมนี่เออป่ะมันน่าจะเป็นตอนที่ผมลงมอดนะครับผมสีมันเป็นแบบนี้เลยนะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมนี่สีไม่ออกนะครับผมแต่ว่าก็ดูสวยดูหลอนไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนี่ป่ะโอเคครับผม <laughs> หลอนๆเลยนะมาอยู่ในนี้นะครับผมใน Gta san เนาะดูดิมือมันก็ใหญ่กว่าตัวผมแล้วนะโหโคตรสูงครับผมนี่เดี๋ยวผมจะออกมาดูให้แบบว่ามุมไกลๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปยืนตรงนู้นเนาะปึ๊บนี่ดูดิสูงจริงๆนะครับผมหลอนนี่ตั้งหากนะเดี๋ยวเราลองบินไปดูข้างหน้ามันดีกว่านะครับผมอ่าไปตรงนู้นน่าจะเห็นอยู่เนาะก็คือปกติมันน่าจะวิ่งไล่เรานะครับผมแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไม่วิ่งไล่เราเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเจาะดูตรงนี้กันแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวหายไปแล้วหายไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะผมโดนหลอกเขาแล้วนี่ไงมาแล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะผมนี่ป่ะ โคตรสูงเลยนะ นี่ตีห้าแล้วมันยังมายืนออกหากินอยู่นะผม <laughs> อ่า ประมาณนี้ครับผม mod Siren head เมื่อมาอยู่ใน Gta san นะครับผมมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ <laughs> อ่างั้นคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ